สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะมารีวิว Hisense นะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ ความแตกต่างกันจะเป็นยังไงนะครับ กับ นี่ครับเริ่มต้นที่ไซส์ 32 นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นชื่อรุ่น 32 A4200G นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะรองรับระบบภาพนะครับ เป็น HD นะครับ HDMI 2 ช่อง USB 2 ช่องนะครับ รองรับระบบ Wi-Fi นะครับ ระบบปฏิบัติการจะเป็นระบบ Android TV นะครับ นี่นะครับไซส์ 32 นิ้ว ตัวนี้จะเป็น ใช้ชื่อรุ่นว่า A4200G นะครับ ตัวทีวีตัวนี้นี่มีความพิเศษคือ slim นะครับ นี่ค่อนข้างบางเลยนะครับ ขอบจอนะครับ ตัวนี้ขอบจอบางมากนะครับ ไร้ขอบเลยนะครับ ขาตั้งก็จะเป็นกิ่งไม้นะครับ นี่นะครับกิ่งไม้แบบนี้นะครับ ตัวสเปคของตัวหน้าจอนะครับ ตัวทีวีเนี่ย ความสูงเขาจะ 47 เซนนะครับ ความกว้างของหน้าจอเนี่ย 72 เซนนะครับ ความลึกของขาตั้ง 16 เซนนะครับ ส่วนตัวของระบบปฏิบัติการ ตัวนี้จะใช้เป็นระบบ Android TV หน้าตารีโมทจะเป็นแบบนี้นะครับ สังเกตตัวนี้จะเป็นปุ่ม AI ที่รองรับคำสั่งเสียงนะครับ ตัวรุ่นนี้จะเป็นปุ่ม Home นะครับ แล้วก็มีช่องต่ออย่าง ช่อง HDMI แล้วก็ช่องลัดนะครับ นี่นะครับ ตัวของ ไซส์ 32 นิ้วเนี่ย ตัวนี้จะมีรุ่นเดียวนะครับ ซึ่งรองรับระบบ Wi-Fi นะครับ ของ Hisense เขาจะ มีรุ่นตัวที่เป็นตัวธรรมดาด้วยนะครับ ตัวที่เป็น แต่ตัวนี้จะเป็นรองรับระบบ Wi-Fi นะครับ ช่องต่อก็จะอยู่ด้านข้างนะครับ ก็จะมี Optical HDMI 2 ช่อง AV AUX นะครับ HDMI ก็อยู่ด้านข้าง แล้วก็สาย LAN แล้วก็สาย RG6 นะครับ สายอากาศนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ อีกไซส์ขยับอีกมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นไซส์ขนาด 40 นิ้วนะครับ ซึ่งความละเอียดก็จะเป็น Full HD นะครับ นี่ แล้วก็รุ่นที่เป็น 4K นะครับ รุ่นที่เป็น 4K ปีนี้เนี่ยเขาจะทำมาเป็นGoogle TV แล้วนะครับ ไม่ใช่ตัว Android แล้ว นะถ้าเป็นไซส์ 43 นิ้วขึ้นไปเนี่ยจะเป็นระบบ Google TV นะครับ รุ่นนี้นี่จะต่างจากรุ่นปีที่แล้วคือตัวดีไซน์ของขาตั้งนะครับ ขาตั้งจะเป็นที่พับกระดาษนะครับ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากที่พับกระดาษของประเทศจีนนะครับ แล้วก็โลโก้ของ Hisense อยู่ด้านข้างเลยนะครับ นะครับ ดีไซน์ก็จะเป็นตัวพรีเมียมมากขึ้นนะครับ นะครับ เป็นโลหะนะครับ โลโก้ Hisense อยู่ด้านข้างนะครับ รองรับระบบ Google TV นะครับ ตัวทีวีก็มีความ slim ค่อนข้างบางนะครับ รองรับระบบ Dolby Vision แล้วก็ Dolby Atmos นะครับ รองรับ Apple AirPlay นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวลองมาลองดูหน้าตาของ Google TV นะครับ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ Google TV หน้าตาจะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ นะครับ จะไม่มี Google Play Store แต่จะมีคำว่าแอปเห็นไหมครับ แอปเนี่ยจะมีคำว่าแอปอยู่ด้านบนเนี่ยนะครับ คำว่าแอป ตัวนี้จะมีคำว่าแอป นะความพิเศษคือรองรับระบบภาพแบบ 4K นะครับ แล้วก็มีความเสถียรของเวลาที่เราเล่นอินเทอร์เน็ตเนี่ยตัวนี้จะรองรับ คำสั่งเสียงได้เสถียรมากกว่านะครับ แล้วก็มีคำว่าแอป เราสามารถเข้าไปดาวน์โหลดผ่านแอปพลิเคชันกับตัวทีวีได้เลยนะครับ นี่หมวดหมู่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ VIU iQIYI Disney Plus นะครับ ตัวนี้ส่วนตัวนี้ช่องต่อนะครับ จะรองรับระบบ Apple AirPlay นะครับ HDMI ช่องหนึ่งจะเป็นช่อง ARC นะครับ ต่อกับพวกลำโพงนะครับ แล้วก็ HDMI 3 ช่อง AV 1 ช่องนะครับ รุ่นนี้จะคล้ายๆกับรุ่น U6K นะครับ ซึ่ง U6K เนี่ย จะต่างกันกับรุ่น A6500 คือ U6K เนี่ยจะใช้เป็นหลอดภาพที่เป็น Full Array นะครับ หลอดภาพที่เป็นหลอด Full Array แล้วตัวทีวีเนี่ยตัวขาตั้งเขาจะดีไซน์เขาจะเป็นโลหะนะครับเขาจะเป็นโลหะ แข็งแรงนะครับ ตัวรุ่นของ U6 เนี่ยตัวนี้เนี่ยความพิเศษของตัวรุ่น U นะครับ ทุกรุ่นเลยของแบรนด์ Hisense นะครับ เขาจะเพิ่มเรื่องของชิปประมวลผลนะครับ ชื่อว่า High View Engine นะครับ เป็นชิปประมวลผลของ Hisense เขาเองนะครับ เขาได้คิดค้นแล้วก็วิจัยของเขาเองว่าเป็นชิปประมวลผลที่ดีที่สุดเพิ่มเรื่องช่วยของขอบเฉดสีนะครับ ให้สมจริงมากขึ้นนะครับ ตัวนี้นี่ใช้หลอดไฟเป็นหลอด Full Array นะครับ คือการวางหลอดภาพจะวางเต็มแผงหน้าจอเลยนะครับ เวลาที่ตัวภาพเปิดทำความสว่างเนี่ย ตัวนี้จะลดการสะท้อนของเงาได้นะครับ <coughs> มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นเดียวนะครับที่ ใช้ Google TV เหมือนรุ่น A นะครับ แต่ความพิเศษคือจะเป็น Full Array นะครับ นี่นะครับไซส์ใหญ่สุด 65 นิ้ว นะครับ เล็กสุด 43 นิ้ว รุ่นที่รับรองหลอดภาพแบบ Full Array ก็จะมี 50 55 65 นิ้วนะครับ ตัวนี้น่าซักตัวดีไซน์ก็จะเป็นเหมือนตัว A6 500H เลยนะครับ แต่ความพิเศษคือ มีชิปประมวลผลเพิ่มเข้ามานะครับ เป็น High View Engine นะครับ ระบบปฏิบัติการก็รองรับระบบผ่าน Wi-Fi นะครับ นี่รองรับระบบผ่านระบบ Wi-Fi Wi-Fi นี่รองรับทั้ง 2.4 แล้วก็ 5G นะครับ รองรับทั้ง 2 ระบบเลยนะครับ เนี่ย 5G ก็รับ 2.4 ก็รับได้นะครับ แล้วก็รองรับระบบแบบบลูทูธนะครับ ตัวนี้ใช้เป็นระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน11 นะครับ เวลาที่ Android มีการอัปเดตเนี่ย ตัวนี้จะอัปเดตได้สูงกว่าตัวของ Google TV นะครับ แล้วก็ Google TV กับ Android TV ต่างกันคือ Google TV จะไม่มี Play Store นะครับเนี่ยดูง่ายๆเลย Google TV จะไม่มี Play Store และหน้าตัวของแอปพลิเคชันเนี่ย ตัวของ Google TV เนี่ย หน้าของแอปพลิเคชันเขาจะใหญ่กว่า นะครับ พวกไอคอนอะไรพวกนี้เขาจะใหญ่กว่า นะครับ นี่ แล้วก็ตัวช่องต่อนะครับ ช่องต่อของ Hisense เนี่ยเขาจะอยู่ด้านข้างเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ข้อดีคือเวลาที่ไปแขวนผนังอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ย สายก็จะได้ไม่งอไม่อะไร นี่นะครับ U6 เนี่ยนะครับ มีเริ่มต้นที่ไซส์ 43 นิ้วนะครับ 43 นิ้ว U6 50 นิ้ว U6 นะครับนี่ 55 นิ้ว U6K นะครับ ปี 2023 จะใช้เป็น K นะชื่อรุ่นต่อท้ายว่า K นะครับนี่ นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูแต่ละแบรนด์ เลยครับ แต่ละไซส์นี่อันนี้เป็นไซส์ขนาด 65 นิ้วนะครับนี่สูงสุด 65 นิ้ว แล้วก็รุ่นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น U7 เดี๋ยวเราลองเดินไปดูรุ่น U79 นะครับ U79 ก็จะใช้หลอดภาพเป็น หลอด Full Array เหมือนกันนะครับ นี่ตัวนี้ใช้เป็น Full Array เหมือนกัน แต่ตัวนี้จะต่างกันกับรุ่น U6 คือตัวนี้จะเป็นรุ่น U79 นะครับ ตัวดีไซน์ก็จะเป็นเหมือนกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะ slim แล้วก็ค่อนข้างบางเหมือนกันเลยนะครับ เนี่ย ดีไซน์ทุกอย่างเหมือน U6 เลย นะครับ เหมือนทุกอย่างเลยในขาตั้ง เหมือนกัน เป็นโลหะเหมือนกันนะครับ โลโก้ของ Hisense นี่จะอยู่ด้าน ริมนะฮะ ตัวนี้ทำมาพร้อมกับ iPhone 15 เลยเป็นไทเทเนียมนะสีไทเทเนียมแล้วก็ตัดด้วยขอบสีเงินเลยนะครับ ได้รับความหรูหราเลยนะฮะ อันนี้จะเป็น 55 U79 ตัวนี้ขายดีนะครับ มี ขนาด 55 นิ้ว แล้วก็ 65 นิ้ว มีแค่ 2 ไซส์นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะทำความสว่างได้ถึง 1,000 nit เลย สูงสุดถึง 1,200 nit กับไซส์ขนาด 65 นิ้วนะครับ รองรับระบบ Quantum Dot นะครับ ชิปประมวลผลเป็น High View Engine นะครับ แต่รุ่นนี้กับรุ่น U6 จะต่างกันคือ รุ่นนี้เนี่ย เขาใช้เป็นระบบ VIDAA TV นะครับ เป็นระบบที่ Hisense เขา วิจัยแล้วก็คิดค้นของเขาเองอ่ะ เป็นระบบที่ Hisense เขาได้ดูแลเองเนี่ย ตัวนี้จะมีความไวแล้วก็เสถียรแล้วก็ปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยก็คือป้องกันการแฮ็กข้อมูล ข้อมูลรั่วไหลนะครับ เพราะว่าเป็นระบบที่ซอฟต์แวร์ที่ คิดค้นเองแล้วก็รองรับคำสั่งเสียง นะครับ รองรับคำสั่งเสียง ตัวของ VIDAA TV เนี่ยรุ่น U6 เนี่ย จะใช้เป็น Google TV ส่วน U7 จะใช้เป็นระบบ VIDAA TV นะครับนี่แอป VIDAA TV ก็จะมีติดตั้งมาให้เป็นพวก Disney Netflix Prime Video Apple TV iQIYI ViuTV ครบเลยนะครับค่อนข้างครบเลยนะครับ ช่องต่อก็รองรับระบบ HDMI ตัวนี้นี่จะมีมาให้ถึง 4 ช่องนะครับ แต่ปกติมี 3 ช่องแล้วก็มี Apple AirPlay นะครับ สะท้อนหน้าจอกับ iPhone นะฮะแล้วก็สะท้อนหน้าจอระบบ Android นะครับ ตัวนี้สามารถสะท้อนหน้าจอจากมือถือแท็บเล็ต โน้ตบุ๊กขึ้นหน้าจอตัวนี้ได้เลยนะครับ ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้เนี่ย หน้าตารีโมทก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ตัวนี้จะมีโหมด Game Pro ด้วยนะครับ โหมด Game Pro เนี่ย เวลาที่เราใช้งานโหมด Game Pro เนี่ยตัวนี้สามารถตั้งค่าพวก VRR นะครับป้องกันการฉีกขาดของภาพได้ เพราะตัวนี้เป็น HDMI 2.1 รองรับ 144 เฮิรตซ์นี่ครับโหมด Game Pro นะครับ ต่อ Play 5นะครับ รุ่นนี้ขายดีเลย เพราะว่าเป็นรุ่นอื่นจะไม่มีพวกโหมด Game Pro นะครับ เขาก็จะรองรับแค่ 120 เฮิรตซ์ธรรมดานะครับ แต่ของ Hisense เนี่ยจะมีโหมด Game Pro นะครับ ที่แบรนด์อื่นเนี่ยไม่มีนะครับ ก็คือรองรับระบบ VRR ป้องกันการฉีกขาดของภาพนะครับ จะขึ้นแถบเมนูเกมขึ้นมาให้เราได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกกับตัวทีวีได้เลย นี่ตัวนี้เนี่ยราคาค่อนข้างดีเลยนะครับหมื่นนิดๆนะครับ กับไซส์55 นิ้วนะครับ มี2ไซส์นะครับ มี 55 แล้วก็ 65 นะครับ นี่อีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นนี้ก็จะ เป็นรุ่นท็อปสุดของ Hisense นะครับ ดีไซน์ก็เหมือนกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็น U7 นะครับ นี่ดีไซน์ก็slim นะครับบางเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยนะครับขอบหน้าจอบางเลยนะครับ ใช้เป็น mini LED นะ มีโหมด Game Pro เหมือนกันแต่ mini LED เนี่ยตัวนี้นี่เป็นหลอด backlight เล็กๆเต็มแผงหน้าจอเลย รายละเอียดพวกเชียร์ ความสว่างหรี่แสงเปล่งแสงไฟได้อัตโนมัตินะครับ ตัวนี้เนี่ยปรับอุณหภูมินะอุณหภูมิห้องนะครับ ห้องเรามืดนะครับ ตัวทีวีก็จะปรับหรี่แสงลงมานะครับ สามารถหรี่แสงเปล่งแสงเองได้อัตโนมัตินะครับ รองรับระบบ Dolby Vision IQ นะนี่ Dolby Vision IQ ก็คือปรับแสงสว่างอัตโนมัตินะครับ รองรับระบบเสียง Dolby Atmos นะครับ นี่ ดีไซน์ก็ จะทำมาคล้ายๆกันครับ นี่ Hisense ก็อยู่ด้านริมนะครับ ตัดด้วยขอบสีเงินขาตั้งก็เป็นเหมือนที่พับกระดาษเลยนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ จะต่างจากรุ่นปีที่แล้วที่เป็นกิ่งไม้นะครับ หรือต่างจากแบรนด์อื่น ที่เป็นกิ่งไม้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขาตั้งแบบนี้เลยโลหะ นะครับ แข็งแรงมาก แล้วก็มีที่เก็บสายไฟอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วความพิเศษของรุ่นนี้นะครับ คือ ด้านหลังเขาจะมีตัวของซับวูเฟอร์นะครับ นี่นะครับ รองรับแล้ว มีระบบเสียงซับวูเฟอร์ด้วยในตัวนะครับเนี่ย รุ่นอื่นไม่มีนะครับ แล้วก็มีรองรับ HDMI นะครับจะเขียนไว้เลยด้านหลังนะครับ นี่จะขอปรับกล้องเลยนะครับ รองรับ HDMI เนี่ย144 เฮิร์ตซ์นะครับ 144 144 แล้วก็ช่อง 1 กับช่อง 2 เนี่ยเขายังรองรับอยู่ที่ 60 เฮิร์ตซ์นะครับ 144 เฮิร์ตซ์เนี่ยจะมี 2 ช่องนะครับ แล้วก็ USB AUX นะครับ Optic สายแลนนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับหน้าตัวของโหมดเกมโปรให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi หรือบางท่านจะใช้เป็น สายแลนก็ได้นะครับ นี่นะครับ ต้องต่อก็เชื่อมผ่าน Wi-Fi เดี๋ยวเรามาลองดูโหมดเกมโปรนะฮะ ตัวนี้นี่รองรับคำสั่งเสียงนะครับ นี่กด YouTube นะครับ สังเกตไหมครับ ไว 1 นาทีก็เข้าตัวของหน้าตัวนี้แล้วนะครับนี่ตัวนี้ค่อนข้างไวเลย นะครับ พอเวลาเราเข้าไปเนี่ย ตัวนี้มันจะมีโหมดเกมโปรนะขึ้นมาแบบนี้เลยเห็นไหมครับ มี รุ่น U79 U7 นะครับ มี เนี่ยที่มีโหมดเกมโปรอยู่แบบนี้นะครับ HDR VR นะครับเนี่ยกดตามแสงสว่างหรือตัวนี้ มันจะต่างกับพวกเมนูธรรมดานะครับ เมนูนี้ก็จะเป็นเมนูธรรมดานะครับ ตั้งค่าธรรมดานะครับตั้งค่าทั่วไปนะครับ แต่นี่คือแถบโหมดเกมนะครับ นี่ไม่รองรับพวกเกมเลย นะสายเกมไม่น่าพลาดนะครับ กับตัวนี้นะครับ ราคา 20,000 นิดๆนะครับ ไม่แพงมากนะครับ นี่แล้วก็การการันตีเนี่ยเขารับประกัน 3 ปีเลยพร้อมศูนย์บริการ service ที่บ้านเลยนะครับ นะครับรุ่น U7 นะครับ ความพิเศษคือเวลาที่เราดูทีวีดูซีรีส์นานๆเนี่ยตัวนี้มันปรับตาม auto แสงสว่างห้องแล้วยังมีโหมดถนอมสายตานะครับ พวกแสง blue light แสงสีฟ้าอะไรพวกนี้นะครับ ลดการเมื่อยล้าของสายตานะครับ ตัวนี้นี่ความไวค่อนข้างไวนะครับเนี่ยเรากด search นะครับ ดูฟุตบอล นะครับ ตัวนี้เนี่ยเข้าหมวดของดูฟุตบอลเนี่ยมาเลยเห็นไหมครับ กดดูอีกทีนะครับนี่นะ กดค้างนะครับ ดูฟุตบอล เห็นไหมครับ กดสั่งด้วยเสียงปุ๊บอันนี้ก็จะมาเลยคอนเทนต์ก็จะมาแบบนี้เลย แล้วก็สามารถกดเลือกดูได้เลยนะครับนี่หรือว่ากดเลือกอีกทีหนึ่งครับ กดค้างนะครับ ดูหนังออนไลน์ นี่นะครับขึ้นมาเลยนะฮะ หนังออนไลน์นะครับที่เราจะดูนะครับนี่แล้วก็สามารถ search ผ่านตัวของเบราว์เซอร์ได้นะครับ เห็นไหมครับมีเขียนคำว่า เบราว์เซอร์นะครับ เข้าไปกดปุ๊บ นี่ ความพิเศษของรุ่นนี้คือรองรับคำสั่งเสียงผ่านตัวของ Google ด้วยนะครับนี่กดค้างนะครับ ดูนะฮะ ดูหนังออนไลน์ นี่เห็นไหมครับ เปลี่ยนเลย VIDAA TV นี่ใช้ความเร็วนี่ค่อนข้าง1วินาทีเองนะครับ แล้วก็เปิดปิดของตัวเครื่องนี่ค่อนข้างไวด้วยนะครับ ดูฟุตบอล เนี่ยเห็นไหมครับ ขึ้นมาเลยนะครับ เปิดรูปวิว นี่เห็นไหมครับนี่ เปิด เนี่ยเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับ สภาพอากาศวันนี้ชลบุรี นี่นะครับ เราอยู่ที่ชลบุรีนะครับ ตัวของทีวีก็แสดงอุณหภูมิของสภาพอากาศมาเลย ตัวนี้ค่อนข้างไวเลยนะครับ นี่นะครับ เปิดแอป YouTube นี่เห็นไหมครับ ไวมากนะครับกับรุ่น U7K นะครับรุ่นนี้ก็น่าใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ จะมีไซส์เล็กสุดขนาด 55 นิ้วนะครับ แล้วก็ 65 นิ้วนะครับ สูงสุดถึงใช้ 98 นิ้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นไซส์ใหม่เลยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยจะมีรองรับแค่ 85 นิ้ว แต่ตอนนี้เนี่ยใหญ่สุดเลยนะครับ ขนาด 98 นิ้วนะครับ ท่านใดสนใจนะครับทีวีสเปคดีๆนะครับเทพๆนะครับ กับแบรนด์ Hisense รับประกันนานๆ คุณภาพเกินราคานะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ตอนนี้ปีนี้เนี่ย 2023 2024 เนี่ยนะครับ 2024 นะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาได้เป็นสปอนเซอร์ฟุตบอลยูโรด้วยนะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษกับทีวีค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็เข้ามาที่ Powerbuy นะครับเซ็นทรัลชลบุรีนะครับ ตอนนี้ผมก็ไลฟ์สดจากสาขาเซ็นทรัลชลบุรีนะครับ มีราคาพิเศษกับสินค้าแบรนด์ Hisense ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจนะ สเปคดีๆนะครับ กับแบรนด์ Hisense นะครับ ขอบคุณครับ